สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องมณีเมคอัพก็มาที่ Redtemp ตรงอ่างศิลาชลบุรีนะคะ วันนี้เราก็มาสั่งเป็น นี่เลย เห็นไหมเอ่ย เป็นเลมอนทาร์ตนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็น คาราเมลลาเต้เฟเป้นะคะ เป็นปั่นเมนูปั่น ซึ่งที่นี่เขาจะต้องสั่ง หนึ่งคนต่อหนึ่งเมนูนะคะ ลูกค้าค่อนข้างเยอะเนาะ ก็อันนี้มณีชิมแล้วอร่อยเชียว อร่อยหวานมันเข้มข้นมากเลยค่ะ อีก อีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น เอสเปรสโซ่เย็น ซึ่งเราก็จะมาเป็นแก้วเล็กหน่อย แล้วก็น้ำแข็งน้อยๆ แต่ว่าเข้มข้นดีค่ะ เราลองมาชิม เราลองมาชิมอันนี้เนาะ อร่อย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ค่ะ นอกจากคาเฟ่จะเป็นคาเฟ่ที่ฮิตแล้วเนี่ยบอกตรงๆว่าอาหารและเครื่องดื่มเค้กเบเกอรี่เขาค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็วันนี้ก็ได้ชิมไปสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเราแวะกันหลายร้านงบเราก็อาจจะน้อยนิดนึงแต่เลมอนทาร์ตนี่คือแบบอร่อยมากค่ะชิ้นใหญ่ ถึงแม้ว่าราคาของที่เนี่ยจะแรงนิดนึงนะ แต่ว่ารับประกันได้เลยว่าอร่อยถูกปาก แล้วก็นี่จะแปะบิลให้ดูนิดนึงเนาะว่าราคาประมาณเท่าไหร่ค่ะ ในโซนของร้านเนี่ยเขาก็จะมีทางด้านใน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ วันที่ไปเป็นวันธรรมดาเนาะ ประมาณแบบบ่ายนิดเดียวเองอะคนแน่นร้านแล้วค่ะ คือ คนมาเยอะมากเนาะมันก็เป็นคาเฟ่ดังของที่นี่ค่ะ ใครๆก็ต้องมาขนาดวันที่มณีไปอะร้านอาหาร คิวมาเล่เขายังไม่เปิดนะคะ ก็ยังคนเยอะมาก เพราะว่าแบบสวยตอนนี้ทะเลของบางแสนเนี่ยสวยใสมากน่าเล่นน้ำมากนะคะ โซนห้องน้ำก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทำไมอาจจะเป็นแบบโซนเช็คอินที่จะต้องไปถ่ายรูป ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของร้านอาหารด้วย แต่ว่ากลางวันเขาก็ยังไม่เปิดเนอะเราก็ค่อนข้างร้อนคนก็จะนั่งในร่มมากกว่า ที่จอดรถก็สามารถจอดได้ด้านนอกข้างหน้าร้าน แล้วก็ ที่จอดรถสำรองก็จะอยู่ข้างๆร้านค่ะ จอดได้สบาย ดูวิวน้ำใสๆของทะเลบางแสนไปชิลๆค่ะ ดูสิใสมาก แดดแรงมากคืออยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเนาะก็ระมัดระวังนิดนึงในช่วงของโควิดค่ะ ขากลับเราก็เลาะขึ้นจุดชมวิวของเขาสามมุขเลยมาดูน้องลิงเนาะน้องลิงน่ารักมากเลยอ่ะอาจจะเป็นว่า อากาศร้อนช่วงกลางวันน้องก็จะดูแบบ งงงซึมซึมนิ่งๆนิดนึงนะคะ ก็น้องก็หาอะไรกินตามทางไปเรื่อยๆช่วงเย็นน่ะน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารลิงเยอะอยู่ น้องก็น่าจะอิ่มท้องตอนนั้นจ้ะ เราก็ชมน้องไปเรื่อยๆค่ะ เห็นน้องบางตัวก็ไปหยิบขนมเนี่ยเนาะ ขนมเลอะค่ะ เขาก็ไปหยิบมาจากขยะมั้งมากิน จงจาน แล้วก็มีตัวหนึ่งมาแปะที่กระจกด้วยนะคะ ก็เหมือนอยากไปด้วยค่ะ ต่อที่ร้านอาหารเลยค่ะ ครัวลุงเปียกนะคะ อาหารอร่อยราคาดีแถวนั้นมีให้เลือกเพียบ ก็แล้วแต่จะเลือกสรรกันเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆด้วยนะดูสิ ทุกร้านเลยมณีแอบเห็น แล้วก็อีกที่หนึ่งที่อยากให้แวะก็คือศาลเจ้านาจานะคะ ไหว้เจ้าเอาฤกษ์เอาชัย ที่นี่ก็มีเอ่อแก้ชงด้วยนะ ปีชง ถ้าใครยังไม่แก้ก็มาแก้ที่นี่ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาเดินถ่ายรูปเล่นในโซนของศาลเจ้าวัดจีนเลย คือสวยมาก แล้วก็ดูเงียบสงบเนาะ ก็ฝากทริปนี้ไว้ด้วยนะคะ ทริปหน้าจะไปไหนเดี๋ยวเรารอดูกันเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ